สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับมือถือใครเป็นแบบนี้บ้างนะครับ วันนี้เราจะมาทำการปลดล็อกนะครับตัว Xiaomi นะครับให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับท่านใดติดล็อกแบบนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับทางร้านได้เลยนะครับว่าปลดล็อก ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ line แอดเอกประสิทธิ์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสามารถ เข้ามาทำที่ร้านแล้วรอรับได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำการปลดล็อกตัว Xiaomi นะครับที่ติดล็อกแบบนี้นะครับหลังจากปลดล็อกแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำการปลดล็อกกันเลย ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับเครื่องติดล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือว่าไม่ว่าจะล็อก ในรูปแบบต่างๆค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับลูกค้าบางคนก็ซื้อโทรศัพท์มือสองมานะครับเราก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับว่า ตัวเครื่อง จะติดล็อกแบบนี้นะครับบางคนซื้อมาถูกบางคนซื้อมาแพงนะครับเราต้องระวังนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็สามารถทักมาสอบถามกับทางร้านได้เลยนะครับนี่ก็ เป็นการปลดล็อกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ซิมนะครับแล้วก็เทสดูนะครับว่า ตัวเครื่องจะขึ้นสัญญาณปกติหรือเปล่านะครับตัวนี้เป็น Xiaomi นะครับระบบ ห้าจี นะครับใส่ซิมแล้วขึ้น ห้าจี นะครับก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบางเครื่องข้อมูลอาจจะอยู่ครบนะครับบางเครื่องข้อมูลอาจจะหายนะครับก็ถ้าเครื่องไหนเราเก็บข้อมูลได้เราก็จะเก็บให้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับก็ทักเข้ามาที่ line แอดของทางร้านได้เลยแอดเอกประสิทธิ์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปด้วยโทรศัพท์ Xiaomi นะครับสวัสดีครับ